ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มาลอนก็สินำคลิปภาพบรรยากาศการไปทัศนาจรของคุณครูในโรงเรียนซึ่งปีหนึ่งก็สิจัดขึ้นเทื่อหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสัมพันธไมตรีในกลุ่มคุณครูนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับทริปนี้พวกเราก็บ่ได้ไปตั้งแต่คุณครูนำกันค่ะก็มีเพื่อนร่วมทริปนำก็คือรามาค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นรามาเนาะบ่แม่นแพะบ่แม่นแกะเด้อค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความน่ารักค่ะพี่น้อง สะอาดสะอ้านค่ะ สอนได้ค่ะพี่น้องหม้องนี้เพิ่นเพิ่นสิบ่บ่บ่ขับถ่ายเรี่ยราดเด้อค่ะ เพิ่นสิมีห้องน้ำเพิ่นสิมีหม้องถ่ายหม้องขับถ่ายไว้เป็นหม้องเป็นบ่อน เพื่อหม้องเดินหญ้านี่เพิ่นสิได้กินแบบสะดวกสบายว่าซั้นเถาะ ตอนนี้คนควบคุมงานเพิ่นก็กำลังเตรียม อ่า รามาให้คุณครูแต่ละคนเนาะ เพิ่นว่าให้ สองคนต่อหนึ่งโตค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสาธิตว่า มันสิ อั่น พ่นน้ำลายยามใด อั่น รามานี่ มันสิพ่นน้ำลายตอนที่เราไปกวนมันไปเฮ็ดให้มันสูนค่ะพี่น้อง ไปจกดากมันจั่งซี้เนาะ มันจั่งสิพ่นน้ำลายใส่หมู่เจ้า ค่ะพี่น้องนี่คือเพื่อนร่วมเดินทางของแม่มาลอนในมื้อนี้ค่ะ ซึ่งเป็นรามาอยู่นี่สิมีแต่ตัวผู้เบิดว่าซั้นเพิ่นว่า เป็นตารักค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นจ่าฝูงนำค่ะ มื้อนี้เราสิได้ย่างออกหน้าหมู่เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ติดตามเบิ่งค่ะว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศเนาะ ไหน
Tut mir gut. Es tut mir gut, mach weiter. Mach weiter.
Ja.
Mach weiter. Es tut mir gut.
ค่ะหลังจากที่พวกเราได้รามา มาเป็นของเจ้าของแล้ว ตอนนี้ก็ต้องทำความคุ้นเคยกับมันค่ะพี่น้อง รามาตัวหนึ่งสำหรับคนสองคนเนาะ เพิ่นก็สิช่วยกันขัดขนแปรงขนให้มันค่ะ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยก่อนสิออกเดินทางค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเจ้าของเพิ่นก็สิเตรียมสิ่งเตรียมของพวกอาหารเครื่องดื่มเพื่อจะนำขึ้นไปกิน อ่า ในช่วงระหว่างการเดินทางนำค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นพวกขนมปังน้ำไวน์ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นของง่ายง่ายค่ะ หลังจากเตรียมของเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็สิออกเดินทางค่ะพี่น้อง สำหรับรามานี่มันเป็นสัตว์ที่น่ารักมากมากเลยค่ะ คือมันจะบ่ บ่เสียงดัง แล้วก็บ่มีกลิ่นค่ะพี่น้อง สะอาดสะอาด แล้วก็เว้าง่ายค่ะ <laughs> เป็นตารักอีหลีค่ะ ตอนนี้ขบวนเราก็เริ่มแล้วค่ะ อันนี้ตอนนี้ผู้ดูแลเพิ่นกำลังบอกว่าต้องย่างไปจั่งใดมาจั่งใดกับมันค่ะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ
Frauen, wo machen Handarbeit.
Aber nicht Latein.
Da guck mal rechts. Drei Säcke. Drei Säcke. Und gleich wieder rechts.
Haben andere Seite.
Zweierreihen aufstehen, schön an die Hände geben.
Rosanna, andere Seite.
YouTube ja.
Wir haben das, das <laughs> nur kranke Augen. Ja, so weit das können здесь кто. Убери свою эту.
Heißt er.
Cinnamon.
Und die haben hier Wein gebracht. Ne? Die, die, der Wein ist von der Römer. Ja, ja, die haben die Reben aus Italien, haben die mitgebracht und überall, wo sie waren und war gut, äh, guter Buch.
ค่ะพี่น้องบรรยากาศโดยทั่วไปก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเหลียวไปไสก็สิมีแต่สวนองุ่นค่ะ เหลียวไปสุดลูกหูลูกตาค่ะ ย่างขึ้นเนินต่ำเนินสูงบ่เมื่อยค่ะพี่น้องม่วนค่ะ แล้วก็คุยเว้านัวหัวม่วนไปนำทางค่ะ กับหมู่พวกเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีความสุขแล้วก็แฮปปีกันทุกคนค่ะ เส้นทางการย่างหม้องนี้เพิ่นก็สิมีหม้องให้รามานี่ได้ขับถ่ายได้เยี่ยวได้ถ่ายค่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าห้องน้ำรามาค่ะ มาฮอดจุดจุดนี้รามาทุกโตสิรู้โดยอัตโนมัติค่ะ เพิ่นก็สิร่วมใจกันค่ะเข้าห้องน้ำพร้อมกันค่ะ หม้องนี้เพิ่นสิบ่ขี้บ่เยี่ยวเรี่ยราดค่ะ ในช่วงระหว่างที่เราเดินทางมา พอมาฮอดหม้องนี้ปุ๊บเพิ่นสิรู้ทันทีเลยว่าหม้องนี้กูต้องเยี่ยวกูต้องขี้ไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง ก็เป็นที่น่าตื่นเต้นของเพื่อนร่วมงานค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่คิดว่ามันสิฝึกได้เนาะ ก็เป็นอิหยังที่น่ารักไปอีกแบบค่ะ
So.
หลังจากที่รามาทุกตัวได้ขี้ได้เยี่ยวเรียบร้อยแล้ว เราก็ย่างต่อค่ะ
Okay, ihr könnt, die wo abgeladen sind, können schon zu den anderen.
ตอนนี้ก็มาฮอด จุด พักแล้วค่ะพี่น้องหม้องนี้เราสิเอาของมาลงไว้แล้วก็สิเอารามาไปผูกไว้ข้างข้างค่ะ
Nein.
ให้มันกินใบไม้ใบหญ้าไปเนาะ ของที่เพิ่นเอาลงก็สิเป็นพวกของกินล่ะค่ะพี่น้อง และอยู่เทิงโซนแถวนี้สิมีต้นบักเดือยยักษ์ค่ะพี่น้องหลายหลายค่ะ แล้วรามามันก็มักกินนำค่ะ พวกใบบักเดือยยักษ์หน่วยบักเดือยยักษ์จั่งซี้นะค่ะ หลังจากที่เราได้ผูกรามาไว้เรียบร้อยแล้วก็สิไป ไปนั่งกินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ หยุดพักประมาณ อ่า สามสิบนาทีค่ะ แล้วเราก็สิเดินทางกลับค่ะ
Das ist äh, Eisherbst.
Was, Apfelsaftschorle noch jemand?
Ja?
Apfelsaftschorle noch jemand?
Ja, ich möchte auch Rosé.
Wasser? Das ist Tropfen. So.
Eisherbst?
Ja komm, greif zu. Auf geht's. Rosé-Scholle.
Mhm, Dankeschön.
Und sich schon die Finger abwischen können, ne? Aber der, die bringt das immer zwischendurch.
Genau, mach Brot. Mm. Was ist das? Das ist alles Leberwurst. Rind vielleicht auch. Ja, es gibt saure <laughs>
Und die mit Gepäck gerade da vorne.
หลังจากพักกินข้าวเซาเมื่อยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางกลับค่ะไปหม้องจอดรถ หลังจากนั้นแล้วก็สิเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งค่ะพี่น้องเพื่อจะไปกินข้าวแลงร่วมกันค่ะ อยู่ริมแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ หม้องร้านอาหารอยู่ทางริมแม่น้ำค่ะ เดี๋ยวแม่มาลอนก็สิถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนำค่ะ เดี๋ยวก็ไปพ้อกันร้านอาหารเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่มาลอนบ่สามารถที่จะถ่ายให้ได้เบิ่ง ครบแบบว่า หลายๆค่ะได้นิดหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับเบิ่งก็ขอให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ